เป็นหยังฮะนี่
ได้ใส่สร้อยเพิ่นอยู่ติคาไฟมันโพดโพดแท้
เป็นหยัง
ปิดไฟนอนแต่เปิดพัดลมสุดตัวรถ3ตัวเปิดมัดสุดตัวปิดไฟนอน เพื่อหยังประหยัดมองใดก็ถามเจ้ารู้
บ่เปิดได้ติเอาคือพระเวทนี่
โอ้ ปิดไฟดูดีซื่อตัวนี้ ที่แท้จริงแล้วเปิดพัดลมตั้งว่า3ตัว
เอามากวนให้หยังมันเถาะคนกำลังสินอนนี่แหม่
เอารถที่ออกกันดิข้าวไหม
คือว่าสิออก6 ทุ่ม
มัน6 ทุ่มเลยดินี่นั่นนาฬิกา6 ทุ่มเลย
6 ทุ่มจังได๋ตอนนี้มัน2 ทุ่มกว่านึงอ่ะ
แม่นบ่
ไปมันกันนะมันพอ2 ทุ่มซ้ำไป3 ทุ่ม 1 นาที
นั่น เห็นบ่ มันสิ6 ทุ่มแล้วตอนนั้น
สอรออย่างมากวนคนซื่อๆนี่
ข้าวเปียง ข้าวเปียง
สิไปไสเป็นจังไดก็รถอ่ะรถคันขาวมาได้บ่
ได้ เอาคันแดงไปไว้คันขาวมาแล่นแล้ว
มุมบ่น้อคือบ่เซารถพญาเมียมาแล่นซะก่อน
โอ้ย มันต้องงมละ เขาซ้อมดีอยู่
ปื๊ดมานี่เจตนามาหยังนี่เอา เฮ้อ
แม่
ปาดมาหนักแต่ไปเปลี่ยนมาอีกแล้วตินี่
ไปเพิ่มมาอีกนี่
ผู้ใดก็มีแต่ผู้ใดก็มีแต่ใดกับใดเนาะปื๊ดที่โทษพี่น้องเบิ่งดู
ไปเพิ่มอีก2 บาท เป็น5 บาท
บ่แม่นเงินโกงน่ะมันหัวหน้าบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ก็ มีส่วนแน่เล็กน้อย
มาหยังนี่มาเอิ้นไปขึ้นรถซั่นติ
บ่มาอวดท้อง
ย่างมาอวดซื่อๆเนี่ย
อวด อยากให้เห็นน้ำ
เปิดปกติแล้วบ่มาหาเฮาอยู่ห้องโดนเด้พี่น้องเพิ่นไปเช่าบ้านอยู่ทางนอก
อยากให้เห็นน้ำว่ามันเส้นใหญ่สันนี่นั่น
ป๊าด
5 บาท
เนี่ย
ราคา5 บาท
ว่าแม่นหนัก5 บาท ถ้ามันบักหลงมันงงว่ามันผู้ใดมายืนเว้าอยู่นี่
6 ทุ่มเด้อยายได้เอื้อนได้ลูกได้นั่นเด้อ6 ทุ่มคือเพียบพร้อมอยู่ที่รถ เข้าใจปะว่าแม่นมาจะมาให้มาปลูกแต่ละห้องละห้อง ไปก่อนดิ
จะฉันสิเสียได้หรือบ่ได้เนาะมันก็บ่เคยได้เสียได้จักเที่ยเนาะว่า6 ทุ่มก็จะอาจจะพาหมู่ออกตัวตี 3พุ่นก็ได้
ไม่ ได้เหมือนละคอยนะ ดีบ่ดีออกเที่ยงก็ได้
จริงๆแล้วว่าหาแต่ไปไวปานนั้นก็ได้ดอกฉันว่า
เจ้าจะไปย้ำไหนถามเจ้าจะไปย้ำไหน
มื้ออื่นเช้าจังไปกะทัน 140 โลนึง
บ่ทันดอกบ่ทัน เรื่องวันนี้ เฝ้าได้นี่เฝ้า
งานอีหยังเพิ่นคือพาเล่นยามมื้อเว็น
บุญไฟ บ้านนี้คณะได้กระซัง ต้องเล่นย้ำเว้น เข้าใจวะ เล่นย้ำขึ้นเพิ่นบ่แต่สมัยเขาอยู่ลงที่ว่าก็ได้ไปล่ำก็บ่เคยได้เล่นย้ำขึ้นเถอะแต่เล่นย้ำเว้น
บ้านหยังก่อ
บ้านนี้ยังบ่รู้แต่ว่าวัดพระเจ้าใหญ่ผือบัง บ้านไผ่ ยามเว็น
ป๊าดคันไข้บ่น้อค่ะฝากไว้ก่อนบ่ค่ะไปเข้าห้องน้ำบ่สิพาไป
เพิ่งได้ไปซื้อ
เอ้ย
ไปเพิ่มทองทั้งหมด
เทิงแขน
105,400
แขนก็เพิ่มสร้อยคอก็เพิ่ม ซุพี่อีก
105,400ทั้งหมด
ซื้อให้ไผแหน่คือสิหลายใจครอบครัวนำติ
ซื้อ ให้ทั้งสาม
ป๊าด
เฉพาะซื้อทองมื้อนี้105,400ซื้อมื้อนี้เลย บ่ทันรวมเลย
มันรวยผิดหูผิดตาอีหลีเด้พี่น้องน่าสงสัยซะเหลือเกินเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบเกิดขึ้นว่ามันรวยญ้อนหยัง
เอาเนาะคนมันจะรวยแหมคนมันรวย เฮ็ดเอาเปียงเพจมันบ่ มันต้องได้อยู่แล้วล่ะของเมนูก็สิพอ300เหรียญแล้วเดือนสิมา
แต่แม่หมอลำแฟนเพจก็ได้เงิน 2-3 เหรียญแล้วเนาะ เอาสิไปขึ้นรถดอก6 ทุ่มบ่ให้ท่ายากดอก
ยายได้ท่าได้เอื้อนเด้อ